เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะพามาชมนะรถเกี่ยวใหม่อีกแล้วนะฮะของบุญประกอบนั่นเองนะครับผมนะฮะก็มีน้องๆนะขอมานะฮะคันนี้ก็ขอมานานแล้วนะครับผมไม่ได้จัดให้สักทีนะฮะวันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมนะได้จัดให้แล้วนะครับผมนะฮะ เราพามาดูตัวรถกันเลยนะครับผมนะฮะ ก่อนที่จะไปดูตัวรถนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สาม ดี นะฮะทำรถใหม่ๆออกมาให้รับชมกันนะครับผมในเกม Farming Simulator นะครับผมนะฮะนี่ก็อยู่กับแมปไทยเหมือนเดิมนะฮะแมปของน้องมะตูมนั่นเองนะฮะ นี่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถนะฮะช่วงล่างนะครับผมนะฮะเป็นนะฮะตัวเดินยี่สิบนะครับผมโรลเลอร์สิบเอ็ดตัวนะครับผมนะฮะข้างล่างนะฮะ บนสองนะครับผมนะฮะ มีสติกเกอร์ด้านข้างนะครับบุญประกอบนะอันนี้เป็นสติกเกอร์ตัดมานะครับผมนะฮะก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะครับผมนะฮะ ในส่วนของสติกเกอร์ข้างตู้นวดนะครับผมเป็นคล้ายๆรูป มังกรนะน่าจะเป็นม้านิลมังกรนะฮะ คิดว่านะครับผมนะฮะ แล้วก็มีรูปลายไฟนะ ตรงปล่องนะครับผมนะปล่องฟางนั่นเองนะ ด้านบนครับผม ก็เป็นสติกเกอร์รถเกี่ยวข้าวบุญประกอบการช่างนะครับผม นี่นะฮะฝั่งขวาก็จะประมาณนี้นะฮะ เครื่องยนต์นะครับผมนะ ก็เทอร์โบคู่ครับคันนี้แต่งมาแล้วนะฮะ <laughs> สติกเกอร์ด้านหลังนะครับผมฝาปิด เครื่องนะครับผมบุญประกอบการช่างนะฮะ สองหก หกอะไรเนี่ยสองหกหกศูนย์หรือเปล่านะฮะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะอ๋อสองหกศูนย์เทอร์โบครับผมนะฮะ นี่เป็นเครื่องยนต์ของ สองร้อยหกสิบเทอร์โบนะฮะ ด้านหลังก็เป็นบุญประกอบนะภาษาอังกฤษนะครับผม อันนี้ถึงอ่าเพิ่งทำเสร็จเลยนะ ก็มาทดสอบพร้อมกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ฝั่งอ่าด้านซ้ายของ รถนะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์เอ้ยเป็น อ่า cover นะเป็นตัดเลเซอร์ธรรมดานะบุญประกอบนะแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มีกรอง ไฮดรอลิกนะอันนี้ก็เป็นถังไฮดรอลิกครับผม อันนี้เป็นท่อลมนะฮะ ท่อเก็บลมนั่นเองนะครับผมเอาไว้เป่านะฮะ เศษนะครับผมนะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในอู่นะครับผมนะประมาณนี้มานี้นะ ในอะไรต่างๆก็รายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะ เก็บ ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะฮะ รูปทรงก็จะไม่ค่อยแตกต่างกับค่ายอื่นเท่าไหร่นะฮะ อ่ะท่อส่งข้าวครับก็ มีโลโก้บุญประกอบซุปเปอร์จัมโบ้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะตัวนี้เป็นล้อแท็ก อ่าแบบรุ่นใหม่นะฮะไม่หมุนตามบนเทรลเลอร์นะ ก็มีรอยขีดข่วนนะครับผมนะประมาณนี้นะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคันนี้นะเดี๋ยวพาไปดู อ่าท่านั่งคนขับครับผมนี่นะฮะ หน้ากากก็เป็นรูป คล้ายๆเหยี่ยวนะ อินทรีแดงนะ <laughs> โอเคเราสตาร์ทฟังเครื่องเลยเนี่ย นี่ครับผม ไฟสปอตไลท์นะฮะ อันนี้ไฟหน้ายังไม่ได้ติดตั้งมานะทุกคน <laughs> กำลังสั่งกำลังสั่งนะฮะ นี่ทุเล่นะครับหมุนครับผมเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับผม ทดสอบระบบเกี่ยวสักหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ขอมานานมากนะผมนะไม่ได้จัดให้สักทีนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้เลยพี่น้อง เกี่ยวร้อยเก่าเลยนะ นี่ก็มีตัวกระจายฟางนะครับ นี่ รูปทรงก็นะอย่างว่านะรถอู่ครับผมไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะก็มีแค่บางอู่ที่ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะ ไปกันไปกันโอ้โหแหลกอีกแล้วท่านผู้ชม เจอภาพแบบว่าหนักๆไม่ได้เลยทุกคนแหลกเลยคอมนะ เก็บของมาแล้วนะรุ่นนี้เนี่ยผมแปลงนี้เก็บของมาแล้วนะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับผมนะฮะถ้าชื่นชอบนะฮะหมอนแบบไทยๆแล้วก็รถเกี่ยวข้าวนะครับผมนะ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะฮะ เพราะว่านี่คือช่องน้าป๊อป สาม ดี นะครับผมจักรวาลแห่งหมอดรถเกี่ยวนั่นเองนะฮะ ก็มีรถเกี่ยวในครั้งนี้ เกินยี่สิบคันแล้วนะที่ทำไว้นะ ส่วนใครที่สนใจหมดนะครับก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะ มีหลายรุ่นเลยนะฮะตามงบนะครับผมจัดได้เลยนะ โอ้โหเกี่ยวใกล้ๆทางด่วนนะทุกคนบังเลยนะ โอ้ทางด่วนบังเลย เอ้ยตรงนี้มันเกี่ยวไม่ได้ เป็นอีหยังเป็นอีหยัง <laughs> ใครที่อยากสั่งทำนะครับผมเนี่ยติดต่อ สั่งได้นะส่งแบบมาตีราคาได้เลยนะครับผม ขอรับอยู่นะครับผม แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องด้วยนะช่องสอนปั้นโมเดลนะครับผมนะใครที่อยากลองทำเองนะก็ ไปลอง หาดูคลิปแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมเป็นโปรแกรม Blender นะเป็นโปรแกรมฟรีนะ หาดาวน์โหลดได้ที่ Google ได้เลยนะฮะก็ผมแปะลิงก์โปรแกรมไว้ใต้ใต้อ่า คลิปด้วยนะครับผมนะในอีกอีกช่องหนึ่งนะ ช่องน้าป๊อปสอน สาม ดี นะครับผมนะเข้าไปติดตามได้เลยนะ บุญประกอบการช่างครับผม จัดให้ตามคำขอนะฮะ ส่วนใครที่อยากชมแบบไหนนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะแล้วก็ตามผลงานด้วยนะ อันนี้รู้สึกว่าขอนานแล้วก็ตามผลงานตลอดนะฮะว่าจัดให้หรือยังจะให้หรือยังนะฮะ ก็วันนี้เรื่องงามยามดีนะฮะ จัดให้แล้วนะครับผมบุญประกอบการช่างนะครับผมนะ <laughs> ก็รายงานตัวด้วยแล้วกันนะครับใครที่ขอไว้นะฮะ นี่มาในโทนของ เลดตัดสีส้มนะครับผมนะฮะ อันนี้หาแบบที่ว่าชัดๆไม่ค่อยได้นะผมก็เลยจัด แบบว่าสีนี่ตามที่ชอบเลยนะฮะ พอในคลิปส่วนใหญ่นี่ เป็นลงเกี่ยวแล้วนะทุกคน ลงเกี่ยวแล้วก็มันไม่เห็นตัวรถเลย ตัวช่วงล่างนะไม่เห็นเลยฮะเพราะว่าโคลนมันเต็มเต็มเลยทุกคน โคลนปิดเต็มเลยนะฮะ ไม่ แรงแรง นี่เก็บช่วงล่างมาให้แบบ ชิดขึ้นนะทุกคนนะฮะมันดูแบบสมจริงขึ้นนะคันก่อนๆนี่ดูว่า เหมือนมันถ่างไปนะทุกคน <laughs> ล้อแท็กมันถ่างไปนะ นี่ก็เอาชิดเข้ามาหน่อยนะ พยายามเก็บให้มันสมจริงที่สุดนะฮะ ก็รอดูแล้วกันนะทุกคนนะฉลองหนึ่งหมื่นซับนะครับผมนะฮะ ดูว่าแจกคันไหนนะครับผมนะ ก็คันใหม่ๆที่ทำไว้ก็หลายคันอยู่นะ ไม่ได้ปล่อยนะฮะทำเล่นเองนะครับผม ก็รอดูแล้วกันว่าผมจะ แจกให้แบบคันไหนนะเราติดตามกันไว้เลยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะฮะ ไม่ไม่พลาดนะครับผม แจกแน่นอนนะครับหนึ่งหมื่นซับนะครับผม จัดไปจัดไปนะครับ เอาให้เสร็จนะครับแบบนี้ แบบนี้เป็นแบบไทยนะของน้องมะตูมนะใครที่สนใจก็ ทักหาผมได้นะเดี๋ยวผมจะ ส่งเฟซให้นะครับผมนะฮะ เผื่อใครสนใจนะ ก็น้องๆส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักนะครับผมนะฮะใน กลุ่ม Farming นะ ถ้าใครไม่รู้จักก็ ถามทักหาผมก็ได้ครับใต้เพจนะครับผมนะ เพจใต้คลิปนะครับผมนะจะได้แบบอ่า ส่งเฟซให้นะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับก็มี หลายงานเลยมีเกี่ยวข้าวมีขุดดินมีอ่า งานแมคโครนะครับผมนะฮะก็ใครที่เอาไปเล่นนี่ถือว่าคุ้มเลยนะ แบบค่อนข้างก็ใหญ่อยู่นะ แบบใหญ่อยู่นะฮะมีเกี่ยวข้าวมี ลอกคลองนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามกันไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนใครที่สนใจหมดก็ ติดต่อมาที่เพจใต้คลิปนะครับผม จัดไปได้เลยนะฮะตามงบเลยนะ แจ้งงบมันเลยนะฮะว่างบเท่าไรยังไงครับผมจัดให้นะ แต่ละคันนี่มันราคามันจะไม่เท่ากันนะ อยู่ที่อันไหนเป็นคันเก่าอันไหนเป็นคันใหม่นะ <laughs> คันใหม่ก็จะราคาแบบ จะสูงขึ้นหน่อยนะทุกคน การงานหลุดนะ บุญประกอบการช่างครับผม แม่มีบั๊กตรงควันเล็กน้อยนะมันออกไปข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังนะครับผม ผมมาดูตอนแก้ตอนมันอยู่ที่ Farming ยี่สิบสองแล้วกันนะ ผมลงสิบเก้าเสร็จผมก็จะย้ายนะฮะไปลงที่ Farming ยี่สิบสองนะฮะมาดูความสวยงามนะฮะ ยี่สิบสองนี่มันจะสวยงามกว่านะครับผม ความสมจริงนะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูมุมมองคนขับครับผม นี่ แจมแจม ขึ้นขับปุ๊บรู้สึกว่าง่วงเลยทุกคนนะ <laughs> คนขับรถเกี่ยวนี่ต้องโดบเยอะๆเลยนะดูจากทรงแล้วนะฮะ มันขับไปนี่มองไปเพลินๆเนี่ยหลับเลยทุกคนนะ <laughs> อันตรายนะเราล่วงเข้าไปปากเกี่ยวนี่ยุ่งเลย อ๋อมีข่าวอยู่นะทุกคนนะ ขับล่วงลงไปนะ ว่า เราควรคาดเบลต์นะทุกคนนะ ยังไงนะเผื่อเราหลับปุ๊บมันก็จะไม่ตกนะมันจะติดอยู่บนเบาะนะ <laughs> อย่างน้อยสะดุ้งที่หนึ่งก็ยังอยู่บนเบาะนะฮะ เราอย่าหักโหมแล้วกันนะสำหรับ คนขับรถเกี่ยวนะ <laughs> เออ เสียงรถนี่ใกล้เคียงนะใกล้เคียงรถจริงนะ ผมไปตัดหาเสียงที่มัน วัยรุ่นวัยรุ่นสักนิดหน่อยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาเสียงใหม่มาแล้วนะฮะเริ่มเบื่อเสียงเก่าๆแล้วนะ มีน้องหลายคนอยากให้สอนใส่เสียงรถนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีตัดแล้วกันนะ เดี๋ยวจะทำคลิปลงนะฮะรอติดตามได้เลยผมขอมานานแล้วทุกคนนะ มันไม่ได้ยากนะแค่เรายังไม่รู้เท่านั้นเอง แหมดูมุมนี้ก็สมจริงดีนะทุกคนนะถ้าแบบข้าวมัน เป็นข้าวบ้านเรานี่มันเหมาะเลย เนี่ยมองมองไปนี่ก็เหมือนแบบว่าแปลงนาจริงเลยทุกคน <laughs> คล้ายๆนะ นี่ตอซังมันสั้นไปนะทุกคนนะเดี๋ยวถ้ามีหาวิธีแบบว่า ให้ตอซังมันยาวกว่านี้นะน่าจะ ดูสมจริงกว่านะครับผม เจ้าของนาว่าแบบนี้แหละจะได้ฟางเยอะๆนะ <laughs> โอเคครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เกี่ยวไม่จบนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะทุกคนนะ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ